ก็ แค่อยากบอกนักการเมืองว่าขอให้มีความกล้าหาญ กว่านี้ มากกว่านี้ค่ะให้มันสมกับแรงที่พวกคุณได้ไปยกมือไหว้พี่น้องประชาชนก่อนที่จะเข้าไปในสภา และก็อยากบอกกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าอำนาจเป็นของเราจริงๆค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเงียบ เขาก็จะข้ามหัวเราไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องไม่เงียบ ที่มายเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีความกล้าหาญแบบนี้เช่นเดียวกันถ้าหากเรามีฝันที่อยากจะทำให้เป็นจริงนะคะ18 ปีลุงนวมทองเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ แต่น่าเสียดายมากเลยค่ะที่ตอนนี้สภาพการเมืองไทยของบ้านเรานะคะเราตกอยู่ในสภาวะที่นักการเมืองที่อยู่ในสภาส่วนใหญ่นั้นไร้ซึ่งความกล้าหาญ ไร้ความกล้าหาญในการปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนไร้ความกล้าหาญในการปกป้องความยุติธรรม ไร้ความกล้าหาญในการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทั้งที่นี่มันเป็นหน้าที่ของพวกเขา เป็นอีกปีหนึ่งค่ะที่พวกเรามาร่วมกันรำลึกและสดุดีถึงความกล้าหาญของลุงนวมทองนะคะ เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้มารวมตัวกัน มันเป็นพื้นที่ของนักสู้ค่ะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของนักสู้ไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นคนรุ่นไหนไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นคนวัยไหนแต่ว่าเป็นพื้นที่ของนักสู้ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้มันทำให้นักสู้ทุกช่วงวัยได้มาแลกเปลี่ยนมาแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันและได้มาคุยกันว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปกันดีที่จะคงยึดถือสานต่ออุดมการณ์ที่มันมีอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่อยากจะบอกทุกท่านอย่างนี้ค่ะว่า เมื่อ 18 ปีที่แล้วไม่อาจจะไม่ทัน ไม่อาจจะยังคงเป็นเด็กน้อยที่ไม่ได้รู้เรื่องการเมืองนะคะไม่ได้รู้ว่าการสละชีพของลุงนวมทองนั้นมีความสำคัญอย่างไร แต่เมื่อครั้งที่ไมได้มาสนใจการเมืองแล้วไมได้เริ่มศึกษาแล้วไมได้เริ่มรู้จักชื่อของลุงนวมทองแล้ว ไมคิดว่าตลอด 18 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ลุงนวมทองได้ทำและพิสูจน์แล้วก็คือ มันมีคนที่ยึดถืออุดมการณ์ จนยอมสละชีพได้จริงๆมันเป็นการลบล้างคำสบประมาทของพันเอกอัครทิพโรจน์นะคะเป็นการล้มล้างคำสบประมาทนี้ และหมายเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ลุงนวมทองค่ะที่คิดแบบนั้น ไม่ได้มีแค่ลุงนวมทองคนเดียวหรอกที่ยึดถืออุดมการณ์และยอมสละชีพเพื่ออุดมการณ์ได้ 18 ปีที่ผ่านมานะคะหมายคิดว่า สิ่งหนึ่งที่ลุงนวมทองได้ แสดงออกและเป็นสัญลักษณ์ยืนยันให้กับพวกเราอย่างหนึ่งก็คือ ลุงนวมทองคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญค่ะ เป็นความกล้าหาญที่แท้จริงที่ มายเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีความกล้าหาญแบบนี้เช่นเดียวกันถ้าหากเรามีฝันที่อยากจะทำให้เป็นจริงนะคะ 18 ปีลุงนวมทองเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ แต่น่าเสียดายมากเลยค่ะที่ตอนนี้สภาพการเมืองไทยของบ้านเรานะคะเราตกอยู่ในสภาวะที่นักการเมืองที่อยู่ในสภาส่วนใหญ่นั้นไร้ซึ่งความกล้าหาญ ไร้ความกล้าหาญในการปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนไร้ความกล้าหาญในการปกป้องความยุติธรรม ไร้ความกล้าหาญในการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทั้งที่นี่มันเป็นหน้าที่ของพวกเขานะคะ ไม่อยากจะบอกอย่างนี้ว่าที่ไมค์กล้าพูดว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสภาวะที่ นักการเมืองไร้ความกล้าหาญมันไม่ได้พูดลอยๆค่ะ มันถูกพิสูจน์มาแล้วค่ะด้วยผลการเลือกตั้ง1ปีที่ผ่านมา ถามว่าหลังการเลือกตั้งหลังวันเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเราทุกคนมีความหวังไหมคะ มี เราโคตรมีความหวังเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่ เหมือนได้รัฐบาลดรีมทีมอะ แต่สุดท้ายผ่านมา1ปีนะคะถามว่าบรรยากาศความยุติธรรมในบ้านเรามันดีขึ้นหรือแย่ลง มันแย่ลงใช่ไหมคะมันแย่ลง รัฐบาลชุดใหม่แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเรือนที่ผ่านมาจากการเลือกตั้งแล้วเขาไม่สามารถที่จะรักษาความยุติธรรมในประเทศนี้ไว้ได้ค่ะ เขาไม่สามารถรักษาความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมให้พวกเรายังคงยึดถือไว้ได้ค่ะ และเขาไม่สามารถที่จะเรียกร้องความยุติธรรมที่มันเคยถูกละเมิดในอดีตไม่สามารถชดใช้ให้กับผู้ที่เคยถูกละเมิดได้ค่ะ ทั้งที่หน้าที่ในการ หาวิธีการในการชดเชยถึงการถูกละเมิดความยุติธรรมในอดีตมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดนี้ด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังทำไม่ได้ค่ะ ซ้ำไปมากกว่านั้นค่ะกระบวนการยุติธรรมในบ้านเรามันหนักกว่าเดิมมันแย่ลงกว่าเดิมตอนนี้ยังมีเพื่อนเราหลายคนถูกขังอยู่ในเรือนจำ เก็ต เพิ่งจะกรีดหน้าอกเป็นเลข112เป็นอีกหนึ่งการต่อสู้ อีกหนึ่งการใช้ร่างกายการใช้ชีวิตของเขาในการยืนยันต่อสู้นะคะ กระบวนการยุติธรรมในบ้านเรานะตอนนี้มันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่ที่ทำให้คนที่ถูกดำเนินคดีต้องต่อสู้ด้วยตัวเองค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไมค์กล้า พูดเลยว่า ตอนนี้นักการเมืองบ้านเราไม่มีความกล้าหาญจริงๆค่ะเพราะว่า ผลการลงมตินะคะในการ เห็นชอบข้อสังเกตในรายงานของคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมที่มีการศึกษาว่าควรรวมมาตรา 112 เข้าไปหรือเปล่าเนี่ย ผลการลงมติล่าสุดนะคะนักการเมืองในสภาส่วนใหญ่ ไม่เห็นชอบ ไม่เห็นชอบค่ะทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องที่ มันยังไม่ใช่การออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่รวม 112 นะคะ มันเป็นเพียงแค่การลงมติในข้อสังเกตในรายงาน ว่าเห็นด้วยกับข้อสังเกตที่คณะกรรมาธิการเนี่ยได้พิจารณามาหรือเปล่า ว่าเรื่อง 112 นี้ควรมี3รูปแบบ ข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการก็ไม่ได้มีการฟันธงชัดเจนด้วยซ้ำว่าจะต้องมีการนิรโทษกรรมรวม 112 แต่สสในสภาก็ไม่กล้าหาญพอที่จะลงมติค่ะ ไม่กล้าหาญพอที่แม้จะแตะต้องเห็นด้วยเห็นชอบในรายงานนั้นเลยนะคะ กลัวไปหมดกังวลไปหมดว่า ถ้าหากว่าตัวเองลงมติเห็นชอบจะเสมือนว่าเป็นการแสดงออกว่าเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมที่รวมมาตรา 112 หรือเปล่าซึ่งอาจจะส่งผลต่อความมั่นคงทางอาชีพของพวกเขาค่ะ เขาไม่มีความกล้าหาญค่ะเขารักตัวเอง นักการเมืองเหล่านั้นรักตัวเอง รักตัวเองมาก วันที่เขาก้าวขาเข้ามาอยู่ในสนามการเมืองวันที่เขา ก้าวขาเข้ามาในสนามการเลือกตั้ง เขาอาจจะมีภาพที่ดีมีคำพูดที่ดีกับพวกเราค่ะเขาอาจจะมีความฝันสวยหรูที่บอกพวกเราว่าเขาจะทวงความยุติธรรมให้กับพวกเราอย่างไร แต่ว่าเมื่อเขาเข้าไปทำงานจริงๆแล้วเราไม่เห็นเลยค่ะเรายังไม่เห็นนะคะ ความไม่กล้าหาญของนักการเมืองในตอนนี้มันส่งผลทำให้พวกเราต้องเผชิญเรื่องนี้เพียงลำพัง หมายถึงว่าประชาชนอย่างพวกเราต้องต่อสู้เรื่องนี้เพียงลำพังนะคะ ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วถามว่า ถ้าหากเรามีพื้นที่ที่ปลอดภัยมากพอในการพูดคุยกันเรื่องมาตรา 112 มันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ มันจะเกิดสถานการณ์ที่ว่า ฝ่ายหนึ่งต้องออกมาเรียกร้องฝ่ายหนึ่งก็ถูกจับเข้าคุกฝ่ายหนึ่งก็ทำเหมือนกับว่า ไม่อยากแตะต้องเพราะฉันอยากเป็นคนดีถ้าฉันแตะต้องแล้วฉันเป็นคนไม่ดี เรื่องของมาตรา 112 มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มันจำเป็นต้องมีพื้นที่ปลอดภัยมากพอในการพูดคุยกันค่ะ ในสภาพสังคมภายนอกพวกเราหลายคนประชาชนหลายคนมีอุดมการณ์ทางความคิดที่ไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เราบางคนมีความคิดเป็นแบบอนุรักษ์นิยมอันนี้ว่ากันได้ไม่ว่ากันเราบางคนมีความคิดแบบก้าวหน้า แบบยึดถือความเป็นสังคมนิยมนะคะอันนี้ก็ได้เราไม่ว่ากัน แต่สิ่งสำคัญคือพื้นที่ภายนอกเราจำเป็นต้องมีพื้นที่ปลอดภัยมากพอในการที่ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันและเคารพความเห็นซึ่งกันและกัน พื้นที่ปลอดภัยตรงนี้มันต้องถูกสร้างด้วยรัฐค่ะ ต้องถูกสร้างด้วยภาครัฐด้วยรัฐบาล ต้องถูกสร้างด้วยการที่เราแสดงความเห็นอะไรกันก็ตามจะต้องไม่มีใครถูกจับเข้าไปขังในคุก นี่คือพื้นที่ปลอดภัยนะคะ ในพื้นที่ภายนอกเรามีความกล้าหาญในการถกเถียงพูดคุยกันตามอุดมการณ์ทางการเมืองกันอยู่แล้วค่ะแต่เราไม่มีพื้นที่ปลอดภัย แต่กลับกันค่ะในสภามีพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ในสภานี่ปลอดภัยมากเลยค่ะ แต่นักการเมืองกลับไม่มีความกล้าหาญ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในสภาปลอดภัยมากแต่นักการเมืองไม่มีความกล้าหาญ เรื่องของมาตรา 112 เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากมากขนาดนี้นักการเมืองคนไหนก็รู้ค่ะ และเขาก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ข้างนอกมันคุยไม่ได้ ถ้าหากเราคุยกันเรามีราคาที่ต้องจ่ายถ้าหากมีใครคนหนึ่งพูดคนหนึ่งอาจจะต้องติดคุก แต่ในสภาพูดได้ค่ะ ในสภาควรเป็นพื้นที่ตัวอย่างที่ทำให้สังคมได้เห็นว่าเรื่อง112มันมีพื้นที่ในการพูดคุยกันได้ ในสภาคือพื้นที่ปลอดภัยสำเร็จรูปแล้วค่ะ เรารออย่างเดียวตอนนี้คือความกล้าหาญของนักการเมือง เรารออย่างเดียวตอนนี้คือ ความกล้าหาญที่นักการเมืองจะกล้าเปิดพื้นที่อย่างเป็นทางการในการพิจารณาเรื่อง112ไม่ให้มันตกน้ำไป ซึ่งนักการเมืองทำได้นะคะนักการเมืองในสภาทำได้นะคะ นักการเมืองส่วนหนึ่งที่พยายามทำเพื่อประชาชนยืนหยัดในสภาอยู่แล้วเราเห็นผลงานของพวกเขาเราก็ส่งใจช่วยถูกไหมคะ แต่ยังมีนักการเมืองอีกมากอีกหลายคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคที่เหมือนจะเคย ให้ความหวังเราไว้นะคะ ตอนนี้มีบทบาทอยู่ในสภาแล้วเขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่ในการยืนหยัดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของพวกเราเลยค่ะตอนนี้สิ่งสำคัญที่พวกเราต้องช่วยกันก็คือการยืนยันค่ะด้วยเสียงของพวกเรากันเอง ถ้าหากนักการเมืองใส่สูทในสภาพยายามข้ามหัวเราพยายามมองข้ามเราพยายามข้ามเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปพยายามไม่พูดพยายามไม่แสดงความกล้าหาญออกมา เราก็มีหน้าที่ในการต้องกดดันให้เขาแสดงความกล้าหาญออกมาค่ะ บางคนถามว่าแล้วเราจะไปกดดันเขายังไงนะคะ สังเกตไหมคะว่ารัฐบาลชุดนี้จะอ่อนไหวมากกับคำถามที่ยิงตรงไปถึงโครงสร้าง รัฐบาลชุดนี้จะอ่อนไหวมากค่ะกับคำถามที่ตอบยาก เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องโครงสร้างเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่อง112เมื่อไหร่ที่ถามเขาจะอึกอักอึกอักอึกอักไม่กล้าพูด เพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่มีความกล้าหาญค่ะเขาไม่กล้าขุดคุยไปถึงต้นตอเขากลัวว่าเขาไปเจอตอแล้วเขาก็จะไปต่อไม่ได้นะคะ แต่ว่านี่แหละค่ะ คือจุดสำคัญที่เราต้องจี้บอกกดดันเขานะคะ เรื่องนี้ยิ่งเป็นเรื่องอ่อนไหวมากเท่าไหร่ยิ่งเราจี้ถามเขาเขายิ่งไม่กล้าพูดเท่าไหร่ในวันหนึ่งเขาก็จะทนไม่ไหวแล้วเขาต้องพูดออกมาอยู่ดีค่ะเพราะว่าพวกเราถามเขาถามเขาย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ พลังของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ การนิรโทษกรรม มายังหวังอยู่มากว่าจะเกิดขึ้นให้ได้ภายในรัฐบาลชุดนี้ และมันควรต้องรวม112เข้าไปด้วยนะคะเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับสังคมเรา แต่ถ้าหากมันไม่เกิดนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านตั้งปักหมุดหมายนี้ไว้ร่วมกัน มันไม่ใช่แค่การต่อต้านรัฐประหารอีกต่อไปแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่ต่อต้านเผด็จการอีกต่อไปแล้วแต่มัน เป็นเรื่องของการ เซตโครงสร้างใหม่โดยประชาชน หรือโครงสร้างอำนาจจากอนุรักษ์นิยมออก แล้วเซตโครงสร้างใหม่ เซตโครงสร้างใหม่นี้ไม่ใช่การปฏิวัติล้มล้างการปกครองนะคะ แต่มันคือการเซตโครงสร้างทางการเมืองใหม่ให้ตรงตามระบอบประชาธิปไตยที่บ้านเราบัญญัติไว้ต่างหาก และมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันเกิดจากพลังของพวกเราทุกคนจริงๆมันเกิดจากพลังของประชาชนจริงๆคำพูดของนักการเมืองก็ส่วนหนึ่งคำพูดของนักการเมืองค่ะ แต่เราประชาชนทุกคนมีอำนาจสูงสุดอย่างที่ พี่เบญจาว่าเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรเรามีอำนาจเรามีหน้าที่ในการตรวจสอบ เสียงที่เราให้นักการเมืองไปแล้วเรามีหน้าที่ในการกดดันบอกพวกเขาถ้าหากพวกเขาทำหน้าที่ไม่ตรงตามที่เคยบอกไว้กับเราเรามีหน้าที่ในการส่งเสียงบอกเขาว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเรามันหนักมากขนาดไหน แล้วเราต้องการอะไรมันดีขึ้นกว่านี้ได้ยังไงนะคะ ถ้าหากเราหยุดพูดเขาก็จะข้ามหัวเราแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้มีแค่ แค่อานนท์หรือเกตที่ต้องอยู่ในเรือนจำแต่หลังจากนี้มันอาจจะมีมากกว่านี้อีกถ้าหากเราหยุดพูดไปนะคะ ในช่วงท้ายนี้มาอยากจะ บอกว่า ขออนุญาตย้อนกลับมาที่ลุงนวมทองค่ะ ลุงนวมทองคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญเนาะ และมาเชื่อว่านักสู้ที่อยู่ตรงนี้ทุกคนก็ยัง มีความกล้าหาญที่จะยึดถืออุดมการณ์ในการต่อสู้ต่อไปถ้าหากวันนี้ลุงนวมทองยังอยู่ ลุงนวมทองก็คงยึดถือตามอุดมการณ์เช่นเดิมนี่แหละ เลยอยากจะขอส่งเสียงบอก เราบรรดานักการเมืองที่ใส่สูทอยู่ในสภาทุกคนค่ะ วันนี้ 18 ปีแล้ว ที่ลุงนวมทองได้ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ และเหล่านักการเมืองในสภา คุณจะมีความกล้าหาญได้หรือยัง คุณจะมีความกล้าหาญในการปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนได้หรือยังคุณจะมีความกล้าหาญในการยืนยันว่า สังคมนี้มันควรจะต้องมีความยุติธรรมกว่านี้ได้หรือยังนะคะ ไม่เชื่อว่าถ้าหากนักการเมืองในตอนนี้มีความกล้าหาญได้ครึ่งสักลุงนวมทอง อานนท์คงไม่ต้องอยู่ในคุก เกตคงไม่ต้องอยู่ในคุก บุ้งคงไม่ต้องจากไปนะคะ ก็ แค่อยากบอกนักการเมืองว่าขอให้มีความกล้าหาญ กว่านี้ มากกว่านี้ค่ะให้มันสมกับแรงที่พวกคุณได้ไปยกมือไหว้พี่น้องประชาชนก่อนที่จะเข้าไปในสภา และก็อยากบอกกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าอำนาจเป็นของเราจริงๆค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเงียบ เขาก็จะข้ามหัวเราไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องไม่เงียบ เราต้องส่งเสียงต่อไปเราต้องยืนยันต่อไปว่าประเทศนี้มันเป็นของเราจริงๆแล้วเราสามารถเซตโครงสร้างมันใหม่ด้วยตัวของพวกเราเองค่ะขอบคุณค่ะ